สวัสดีครับวัยรุ่นโซนิกแดนอีสานครับมารีวิวโซนิกตัวใหม่สตาร์ทมือนะผมเอกสารครบโอนภาษีขาดเกินนะผม คันนี้ชุดสีเบิกใหม่นะผม เบิกใหม่นะชิ้นกลางไม่ได้เบิกนะผม ตำหนิก็มีเบาะนะผม แล้วก็ไฟหน้านะผม เครื่องดีนะผมไม่ดังไม่ควรนะเครื่องแห้งเลย สตาร์ทมือสตาร์ทอะไร ระบบไฟติดครบนะผมแต่ดังนะ ดูระบบไฟก่อนนะครับ ฟังเสียงครับสตาร์ทนิ่มๆเลยผม เครื่องเงียบๆนะ ใครหาใช้งานอยู่นะผม ไม่ดังไม่ควรนะผม รถอยู่บางปูสมุทรปราการครับผมมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะผมมัดจำก่อนส่งนะครับ เข็มไมล์ใช้งานได้ครบหมดผม เกียร์น้ำมัน ไม่ความเร็วขึ้นนะเกียร์น้ำมันใช้ไม่ได้นะผม ไฟเกียร์ขึ้น ชุดสีใหม่กิฟนะผมเบิกใหม่นะ โอเคครับผมสวัสดีครับผม เดี๋ยวสตาร์ทมือให้ฟังอีกรอบครับสตาร์ทติดง่ายนะผม จิ้มเบาๆเลยผม โอเคครับผมสวัสดีครับ